ครับ ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ หลังจาก นะครับขอกลับกล้องนิดนึง หลังจากเก็บ ด้วงนะครับสี่สิบลูกเบ็ดเสร็จในสภาพบ่ายนะฮะ จะถ่ายดูสภาพใหม่ หมายก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับแต่มัน มีรอยกัดมีอะไรอยู่แต่ ไม่มีตัวนะครับ ไม่ติด ตอนนี้ถือว่าได้ติดน้อยนะฮะ มันถือว่ามันได้น้อยกับด้วงสี่สิบลูกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับมันมีสองแต้ม ไซส์โตๆอยู่ สองตัวก็ เกือบเกือบโลได้ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นที่กินเหยื่อหรือว่าจำนวนตัวลดน้อยลงเนาะ มันก็ พูดยาก <laughs> ถ้ามีการดักกันบ่อยๆมันก็ค่อนข้าง หนูค่อนข้างรู้นะครับปริมาณตัวก็น้อยลง ครับยังไงก็ ฝากติดตาม ผลงานด้วยนะครับ ว่ารอบหน้าจะพาไปดักที่ไหน หมายยังไงนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ ให้เป็นกำลังใจสำหรับช่องใหม่ อาจจะตะกุกตะกักไปยังไม่ สมบูรณ์เท่าไหร่ นะครับเพิ่งหัดทำ ก็ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะพาไปลุ้นกันใหม่ว่าจะมีผลงานไหม โอเค วันนี้ ขอบคุณเพียงเท่านี้สวัสดีครับ